Brahmacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ.
สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริ เป็นมงคล มาฝากทุกท่าน ชื่นใจถูกใจครับ นกร้องนะครับ ชื่นใจ ถ่ายรูปเซลฟี่กันอย่างเต็มที่เลย ก็ผมเองนี่ย้อนมาถึงบิ๊กแอ๊ดนะครับ ผมก็ชื่นใจ เคยแต่ขับผ่าน ไม่เคยได้เลี้ยวเข้ามาถ่ายรูปมาดูมาไหว้ใกล้ๆ แบบนี้ วันนี้ทำบุญมาก็มากมาย หลายสถานที่กว่าจะมาถึงจุดนี้นะครับ ยิ่งเข้ามาใกล้ๆ ถึงพระองค์ท่านที่เราท่านทั้งหลายสามารถปิดทองนะครับ ผมก็ร่วมทำบุญร่วมนี่ขนลุกนะ นี่พูดไปนี่ตื่นเต้นมากๆนะครับ ย้อนคิดถึงบรรยากาศวันนั้นนะครับ และที่นี่ความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ต้องแหงนคอตั้งบ่า ชมพุทธบารมี แห่งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ มาแล้วเพลินเพลินเพลิน สุดประทับใจกับทุกมุมทุกบรรยากาศ แม่ดีจริงๆ ดีจริงๆ ฝากไว้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยสมความปรารถนานะครับ ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ทุกท่านครับ